สุด
โอ้ยสวยละ อาจารย์นี่ก่อนนะเขาภาพอาจารย์นี่
อืม มาติดนะ
โอ้ ถ้ำสุดเลย
โอ้มาที่
ถ้ำลึกใหญ่มาก
ต้องเอามาเป็นสกัดของหลอกแล้ว
เข้ามาในถ้ำลึก โอ้สวยมากเลยถ้ำหายาก
สีเขียวจริงไหมอาจารย์เนี่ย
อืม
สีเขียว
ถ้ำลึกนะครับ
จะตั้งข้างกัน
เขียวไหม
สีเขียว
สุดไปครับ
เขียวครับ เขียวครับเป็น เขียวเลย
โอ้หลวงปู่หยก ข้างล่างก็ไปได้อีก
อ่ะ
สวย
เสียดาย
ออกสีเขียวออกสีเขียวสวยสวยมากสีเขียว
ถ้ำลึกมากเย็นสบาย
ไปแล้วไปคุณน้อย ยกไปเลย
โอ้เหล็กเป็นหินเหล็กไหลวะนี่
โอ้เป็นหินสั่นเป็นหินอย่างนี้
ป้า
ถ่ายวิดีโอได้
สวยงามมาก
ถ่ายวิดีโอ
แต่เขาถ่ายเองลูก
อ้าว เคยเห็น นี่มาก่อน สวยสวยสวย สวยงาม
โอ้ยำตา
พ่อแม่ครูบาอาจารย์พามาเที่ยว โอ้ สาธุสาธุ ถ้ำสีฟ้า
เรา
สีฟ้า อำเภอตากจังหวัดตาก
ทางเลยผมแบบลาวเนี่ย ผมได้แล้วไปเจอห้องโถงโอ้โห
พ่อแม่ครูอาจารย์พามาเที่ยวชมนะครับ
กดเจอผมไม่เจอของดีผมปิดเลย ทุกวันนี้ผมไม่ต่อแล้ว
มันลึกมากมองไม่เห็น
เรื่องของเรา
โอ้ลึก
ไม่ลึก
ไม่ลึกเท่าไหร่ สวย มาชมเที่ยวกันได้นะครับ ถ้ำสวยมากเลยลึก อากาศโปร่งโล่งสบาย สำหรับ ผู้ใดจะภาวนา
เดี๋ยวอยู่แล้วเป็นไปเอง
ที่นี่
เอามา
แล้ว
อ๋อ
ไหน
เป็นภูเขาหิน จาก ร่างกาย
นี่ก็ตัวแบบอันนี้
มาทำ
ไก่คืออะไร กล้วย ฮะเออ เออ กล้วย
โอ้ยปลาเลย มาเตะแล้วมันจะจุกัน
กันกันกัน
ปลาเลย
โอ้ยจับจับจับ
อืม
อาจารย์พามาเที่ยวนะครับ
จะไม่สนเลยมา ไม่สนเลย
สวยงามมากเลย เลยครับเข้าข้างในได้เลยครับ ในเลย
กล้องนี่กล้องเลย
โอ้สวย
มีอะไร
ศักดิ์สิทธิ์ เอาทางนี้ได้ครับนี่นี่นี่ ออกซ้ายนี่ทะลุออกได้เลยครับ ทะลุมา ซ้ายลงมาข้างล่างนะครับโอ้โห ตรงนี้สวยครับเป็นหินน้ำย้อยครับ
นี่ไปไหนทีนี้
สวยงามมากเลยครับเป็นหินย้อยครับ
ที่นี่ข้างในออกไปได้หรือเปล่า
ครับ ออกได้ครับออกได้
นะ
ออกได้ครับผม ออกได้ครับครูบา โอ้ตรงนี้สวยงามมากเลยครับครูบามาตินมาดู
ลงไปไม่ได้
นี่นี่นี่ครับบันไดลงมานี่ สวยครับสวยสวยมีบันไดลงมาด้วยครับ ออกข้างนอกได้ครับ ว่า ออกข้างนอกได้ครับผม ออกข้างนอกได้ครับโอ้ย นี่ไหมครับ ตรงนี้เป็นชั้นๆเลย
ออกไปไม่ได้
ได้ครับเนี่ยครับซ้ายครับ
ยังไง
ฝั่งซ้ายครับ
ฮะ
ฝั่งซ้ายครับ ทางออกได้นะครับตรงนี้โอ้โหทะลุซ้ายออกได้ ครับทางออก
ลำบาก
ไม่ครับไม่ลำบากมีปล่องออก สวยงามมากเลยพระก็หล่อ บาจัน พามาเที่ยวนะครับ ทะลุออกข้างนอกแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ